วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละภาคประเทศไทย อันดับแรกเราจะพาไปดูภาคเหนือ บ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
Welcome to บ้านรักไทย แม่ฮ่องสอน Province.
บ้านรักไทย เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนาน หรือจีนฮ่อ อดีตชาวจีนคณะชาติ กองพล 93 ที่ได้อพยพลี้ภัยสงครามกลางเมือง มาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย โดยในช่วงแรกเป็นการหลบหนีเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย แต่ภายหลังจีนฮ่อกลุ่มนี้สามารถปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ ตามความต้องการของรัฐบาลไทย รัฐบาลจึงได้มอบสัญชาติให้กับชาวจีนฮ่อที่มีความประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย
บ้านรักไทยหรือชื่อท้องถิ่น บ้านแม่ออ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนยอดดอยสูง ในตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 44 กิโลเมตร มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางหมู่บ้าน ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,776 เมตร หมู่บ้านที่ปรากฏร่องรอยทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และอัตลักษณ์ของชาวจีนยูนนานไว้อย่างชัดเจน โดยที่เห็นเด่นชัดที่สุดเห็นจะเป็นการสร้างบ้านด้วยดิน ซึ่งเป็นลักษณะบ้านจีนแบบชนบทดั้งเดิมของจีนยูนนาน บรรยากาศดี มีหมอกลอยอยู่เหนือผืนน้ำตลอดหน้าหนาว และต่อไปเราจะล่องใต้ไปที่ทะเลแหวก จังหวัดกระบี่ Welcome to the Separated Sea กระบี่ Province.
ช่วงเวลาที่เรามีโอกาส ที่จะชมทะเลแหวกได้นั้น จะเป็นช่วง 5 วันก่อนและหลังวันขึ้น 15 ค่ำฤดูการท่องเที่ยวคือเดือนพฤศจิกายน ถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี การเดินทางคือการเช่าเรือหัวโท้ง จากบริเวณอ่าวนาง ทะเลแหวก ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 2 ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 25,560 ไร่ ประกอบด้วยหมู่เกาะปอดะ ซึ่งได้แก่ เกาะไก่ เกาะปอดะ เกาะหม้อ และเกาะแก่งต่างๆ ในบริเวณใกล้เคียง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดกระบี่ ที่ถูกขนานนามให้เป็น Unseen Thailand ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก อันเนื่องมาจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ในยามน้ำลดที่พัดพาเอาเม็ดทรายมาบรรจบกันไว้ณจุดนี้ จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ทะเลแหวก และเผยให้เห็นส่วนของสันทรายขาวละเอียดทอดกันเป็นแนวยาวเชื่อมต่อกัน ได้ระหว่างสามเกาะคือ เกาะไก่ เกาะหม้อ และเกาะทับ และแนวสันทรายนี้จะค่อยๆจมหายไปใต้ผืนน้ำเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาน้ำขึ้นของแต่ละวัน
ต่อมาก็จะเป็นภาคกลางที่ The Secondary Vintage Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี
Welcome to the Secondary Vintage Farm, Ratchaburi Province.
อุทยานสวนผึ้งตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เดิมเป็นป่าธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีภูเขาและแหล่งน้ำหลายแห่ง ต่อมาได้มีการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นถิ่น ซึ่งชื่อสวนผึ้งมาจากชื่อหมู่บ้านสวนผึ้ง ซึ่งเคยมีผึ้งชุกชุมอยู่จำนวนมาก จุดเด่นของสวนผึ้งคือ น้ำตกเก้าโจ ธารน้ำร้อนบ่อคลึง อัลปาก้าฮิลล์ และสวนผึ้งไฮแลนด์
และสุดท้ายภาคอีสานที่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร
Welcome to วัดถ้ำผาแด่น สกลนคร Province.
ที่นี่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร วัดนี้ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานและภูผายน วัดถ้ำผาแด่นเป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า100 ปี เชื่อกันว่าในอดีตเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริพัตโตและคณะครูบาอาจารย์ สายวัดป่ากรรมฐาน เคยธุดงค์มาปักกลดและบำเพ็ญเพียรกันที่นี่ และความสวยของที่นี่มีเยอะเลยค่ะ ทั้งองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ พญาเต่าบินที่บนกระดองมีพระราหูและมีองค์อินทร์นั่งอยู่ด้านบน รอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้สักการะ ประติมากรรมแกะสลักหินผาจำนวนมาก เจดีย์และก้อนหินสีทองที่สืบแผ่นยอดเขาพระสุเมรุ สวนป่าและน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ทำให้วัดนี้ร่มรื่นมาก เดินได้เรื่อยๆ แต่ยังมีจุดชมวิวบนยอดเขาที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาอีกด้วย วัดถ้ำผาแด่นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ถือว่าเป็นวัดที่สายบุญไม่ควรพลาดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ